เพลงฉ่อยเนี่ยต้องมีการขึ้นเสียง หนูรู้ไหมว่าการขึ้นเสียงเนี่ยเป็นเสน่ห์สุดยอดเลยของเพลงพื้นบ้าน เพลงฉ่อยมีเพศหญิงและก็เพศชาย เดี๋ยวเราจะมาร้องแบบเพศชายกันเนาะ เอิงเงเง ชาเอิงเอย
เอิงเงเงชาเอิงเง
อ่ะขออีกที เอิงเงเง ชาเอิงเอย
เอิงเงเง ชาเอิงเอย
เอาพูดถึงเพลงฉ่อยนะอร่อยมาก
และพูดถึงเพลงฉ่อยนะอร่อยมาก
พี่น้องเอ๋ยไม่ยากกันสักเท่าไหร่
พี่น้องเอ๋ยไม่ยากกันสักเท่าไหร่
มาโชว์ความเป็นไทยแบบเก๋
ๆมาโชว์ความเป็นไทยและแบบเก๋
ๆอ่ะด้วยเสนาะเสน่ห์ภาษาไทย ด้วยเสนาะเสน่ห์ภาษาไทยอ่ะลูกคู่ เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่